ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กและการรีวิวรถของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้เลย และวันนี้นะคะรถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมก็อยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้นะคะ จะเป็นรถกระบะแคปนะคะ ยกสูงปี 2016 ค่ะ Toyota Revo 2.4e ปี 2016 ติดตั้งแคลิบอยมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ทางบริษัทตั้งราคาขายอยู่ที่ 479,000 บาท มาพร้อมกับระยะการใช้งานมาแล้ว 200,000 กว่ากิโลนะคะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นโฉมโมเดลของปี 2016 เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ โคมไฟสวยๆ ใสๆเลย ทั้งสองด้านไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าเป็นสีโครเมียมสวยๆเลย ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดโคมไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำค่ะ ไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ กันชนด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลย มาพร้อมกับทะเบียน1ทพลลิง7543 กรุงเทพมหานครค่ะ ลูกค้าจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ชมด้านหน้าเขาสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้า กันชนไม่มีแตกไม่มีร้าวโคมไฟสวยๆกันเลย มาดูส่วนของซุ้มล้อกันบ้าง สำหรับข้างหน้านะคะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้านะคะ สภาพสวยๆขนาด 17 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปปี 2020 ค่ะ สภาพดอกยางก็ยังหนาๆอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าซื้อไปยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ตัวโช้คแข็งแรงรอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่เห็นชัดเจน ตัวน็อตลิงตัวสวยงาม ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็นนะคะ ช่วงล่างสวยๆกันเลย บันไดขึ้นลงนะคะจะเป็นสีดำค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูป โลโก้ไฮลักซ์ตัวอักษรเป็นสีโครเมียมค่ะ อยู่ครบทุกตัวอักษรเลย ในส่วนของกระจกด้านข้างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวเรียบร้อย โคมไฟนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลย ส่วนของมือจับประตูค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แข็งแรงทนทานมาพร้อมกับกระจก เดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบเห็นชัดเจนสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง คันนี้จะเป็นแบบ Open Cab นะคะ เปิดได้ง่ายเลย แคปกว้างๆแบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง คอนโซลด้านหน้านะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ ตกแต่งสีบรอนซ์เงินค่ะ เป็นริ้วแบบนี้เลยสวยๆ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้ มี cool box ด้านหน้านะคะสำหรับแช่เครื่องดื่ม เย็นๆได้เลย เกะด้านหน้าก็ยังลึกๆนะคะ มีคู่มือการใช้งานมาพร้อม ในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุนะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุ AM FM นะคะ เครื่องเล่น CD มีช่องเสียบ AUX และ USB มาด้วย สภาพใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์อนาล็อก สภาพสวยงามค่ะ หมุนปรับระดับได้ 4 ระดับแบบนี้เลย มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2ช่องนะคะ มาดูส่วนของเกียร์กันบ้าง ลูกค้าจะได้เกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์แบบขั้นบันได หัวเกียร์จะเป็นหนัง หุ้มสวยงามค่ะ ไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆเลย มาพร้อมกับ ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ด้วย ที่พักแขนตรงกลางนะคะ จะเป็นผ้านะคะ สีเดียวกันกับตัวรถ มีช่องเก็บของข้างในให้ลึกๆ1ช่องค่ะ ตรงกลางจะเป็นที่จับนะคะ เบรกมือจับถนัดมือนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ มีตกแต่งบางส่วนด้วยสีบรอนซ์เงิน พวงมาลัยไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆเลย จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยรับสายเข้าออก และมีระบบสั่งการได้ด้วยเสียงด้วยนะคะ คุณลูกค้า หน้าจอเลื่อนไมล์สวยๆเลย มาตรวจดูความเรียบร้อยของน็อตซอกประตูกันบ้าง สวยๆค่ะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย รูปทรงข้อสวยๆเหมือนเดิมเลย ในส่วนของแผงประตูนะคะ ลูกค้าจะ ได้แผงประตูสีดำนะคะ ตกแต่งบางส่วนด้วยสีผ้าค่ะ เป็นผ้าแบบเบาะนั่งนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาพร้อม เปิดปิดกระจกอัตโนมัติทั้งสองด้านฝั่ง คนขับนะคะ ควบคุมโดยฝั่งคนขับ ตัวปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับองศาของกระจก ควบคุมโดยฝั่งคนขับเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับลำโพงคู่หน้าตัวใหญ่ๆ1คู่เลย มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้1ช่องนะคะ แผงประตูสวยๆ ไม่มีชำรุดใดๆเลย ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ทรงๆสวยงาม น็อตเรียงตัวกันสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวกันสวยงาม มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง ห้องตรง cab นะคะ แคปกว้างๆ มาพร้อมกับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนข้างหน้าลูกค้าจะได้เบาะผ้านะคะ สีน้ำตาล สองสี two-tone นะคะ จะเป็นสีน้ำตาล ตัดกับสีดำ เป็นเบาะปรับมือนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านค่ะ สภาพก็สวยๆเลย มาดูตัวน็อตฝั่งแคปกันบ้างด้านหลัง น็อตสวยๆค่ะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนใดๆเลย เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงาม รูปทรงเขาต่างๆ เหมือนเดิมนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่ารถของเพชรยนต์เนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน ลูกค้าซื้อไปสามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้นะคะ ถ้าพบว่ารถที่เรานำมาขายเป็นรถที่จมน้ำมาชนหนักมาเรารับซื้อคืนทันทีค่ะ สวยๆเลยมาดูส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง ส่วนกระบะนะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งแคลิบอยมาให้ได้เรียบร้อย ล้อหลังสวยงามค่ะ แม็กสวยงามล้อสวยๆ ส่วนของช่วงล่างเดิมๆค่ะ รอยแคสซี ตัวเลขเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ โครงสร้างด้านล่างเขาสวยๆเลย ช่วงล่างสวยๆเลยสำหรับคันนี้ล้ออะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ Prerunner นะคะ เป็นกระบะยกสูง ส่วนของด้านท้ายค่ะ โคมไฟสวยๆค่ะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ เราโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ไฮลักซ์ตัว e r e v o เป็นโครเมียม ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวอักษรไม่มีหลุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาพร้อม 2 จุดค่ะกันชนด้านหลังสวยงาม สำหรับคันนี้ติดตั้งไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แล้วเรียบร้อย แคลรี่บอย เป็นหลังคาแคลรี่บอยด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะเปิดให้ดูส่วนของกระบะ สำหรับกระบะคันนี้นะคะ ไม่ได้ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้ แต่กระบะ รูปทรงเขาสวยๆเลย ผ่านการใช้งานมา นิดหน่อยนะคะ ไม่น่าเกลียด สวยๆเลย โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาดูช่วงล่างกันบ้าง ล้ออะไหล่นะคะ ยังสวยๆเลยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ช่วงล่าง สวยๆค่ะลูกค้า รับรองได้เลยค่ะว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการตัดแต่งตัวถังใดๆเลยนะคะ มาดูโครงสร้างด้านข้างกันบ้าง ผิวพรรณสวยๆเลยนะคะรถเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อด้านหลัง ฝั่งซ้าย สวยงามค่ะ ดอกยางเนี่ยยังลึกๆหนาๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าซื้อไปใช้งานอีกยาวๆเลย เป็นยางปี 2020 นะคะ แต่สภาพดอกยางสวยๆเลย ส่วนของช่วงล่าง สวยๆค่ะ คานต่างๆ ยังตรงๆอยู่นะคะ ทรงตัวอยู่สวยๆเลย มาดูน็อตซอกประตูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างกันบ้าง น็อตสวยงามค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่ารอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังทรงตัวอยู่ยังกลมๆทรงๆอยู่ สวยงามค่ะ แผงประตูด้านหลังนะคะ มีลำโพงคู่ใหญ่ๆมาให้แล้ว1คู่ แล้วก็มีช่องเก็บของนะคะ สามารถเก็บของได้นะคะ ลึกๆเลย มาดูน็อตอีกฝั่งหนึ่ง สวยๆเช่นกันค่ะ แผงประตูสวยงามนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆเลย ตกแต่งด้วยสีเป็นช่วงหนึ่งเป็นผ้านะคะ แล้วก็พลาสติกขึ้นรูปสวยๆ เม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวยงามค่ะ มือเปิดประตูนะคะ แข็งแรงอยู่ในสภาพเดิมๆเลย กระจกด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็สภาพพร้อมใช้งานค่ะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ล้อทุกอย่างสวยงามค่ะ ซุ้มล้อด้านหน้า ฝั่งซ้ายมือรอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ สังเกตได้เลยนะคะว่าไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็นน็อตทุกตัวเรียงตัวเหมือนเดิมสวยงาม คุ้มจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะยกสูงอยู่เกียร์ออโต้คันนี้ น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวตุ๊กพามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้าง ส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เครื่องยนต์ 4 สูบ 150 แรงม้านะคะ ลูกค้าจะสังเกตให้ได้เลยค่ะว่าเครื่องยนต์สวยๆแห้งๆ รอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ เห็นชัดเจนค่ะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ มาดูตัวน็อตซอกกระโปรงหน้ากันบ้าง น็อตสวยงามค่ะ ทุกอย่างยังเรียงตัวกันอยู่เลยนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ยังกลมๆทรงตัวอยู่ดีทุกอย่างเลย รอยสติกเกอร์ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบเห็นชัดเจนนะคะ น็อตก็กลมๆทรงๆอยู่ มาสำรวจดูน็อตอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง เดิมๆเลยค่ะ ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่เห็นชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ คานด้านหน้าด้านข้าง รูปทรงเดิมค่ะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอใดๆเลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆ สวยๆ สะอาดสะอ้านเลย สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถมาทดลองขับได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีกันเลย สวยๆเลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 0947426035 แอด ID Line สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ที่ k.tok23 นะคะ สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ปรึกษาเรื่องค่างวดค่าจัดอัตราดอกเบี้ยสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นกระบะแคบยกสูงปี 2016 ค่ะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาท ระยะการใช้งานมาแล้ว 200,000 กว่ากิโล ระยะการใช้งาน 200,000 เนี่ยลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะว่ารถของเราเนี่ย มีการ maintenance นะคะอย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างต่อเนื่องนะคะ เราดูแลมาเป็นอย่างดีค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กแล้วก็ไม่พลาดการรีวิวคลิปต่อๆไปของตุ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ